วันนี้จะพาไปวัดไผ่แขกนะคะกราบหลวงพ่อทวนกับหลวงพ่อดุสิต
ครบไหมหนู
มาถึงสิ่งแรกก็จะเห็นรองเท้าเรียงยาวมาก
ที่นั่งครบไหม โอเคนะจ๊ะ
ก็ยังงงว่าเขามีไว้ทำไม
แล้วก็ คิวที่ 130
อ๋อ เอาไว้ ต่อคิวค่ะ
คิว 135 คิว 136
ดูสิญาติโยมเต็มไปหมดเลย ถ้ามาที่นี่ก็ไม่ต้องรีบนะคะ1
137 100
วันเต็มๆสละเวลาไปเลย นี่ญาติโยมก็มารอคิว มารอทำอะไร ให้หลวงปู่ดุสิต ให้หลวงปู่ดุสิตจานมือ
สำหรับคนที่ใช้โฉนดนะครับไม่ต้องมาต่อ
หรือว่าเขียนมือเสริมสิริมงคล ณเศรษฐี คนก็จะมารอกันเยอะมาก ช่วงรอก็จะ ช่วงรอคิวเราก็จะไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่นี่มีหลายอย่างนะ แต่ที่ดังสุดๆก็จะเป็น พ่อขุนช้างค่ะ คนก็จะมากราบไหว้พ่อขุนช้างนะคะ เขาเรียกพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์ค่ะ นี่นะเมตตาด้วย เมตตาเรื่องค้าขาย เรื่องโชคลาภ ธุรกิจรุ่งเรือง อีป้าเอกก็ ขึ้นไป นี่ เราก็จะไปกราบไหว้เสร็จ เราก็จะไปกระซิบ นี่นะคะ ขอพร พ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์ค่ะ หลวงปู่ดุสิตท่านสร้างไว้ตั้งแต่กันยาปี 61มาเบิกเนตร พ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์ ท่านนิมิตว่าพ่อขุนช้างเจ้าทรัพย์มาเข้าฝัน ท่านก็เลยปั้นไว้ นี่คนก็จะไปกระซิบข้างหู ใครจะขายที่ดินอะไรอย่างเงี้ยแล้วขายไม่ได้ เขาก็จะมาขอโชคขอลาภกัน ป้าก็จะไปปิดทองท่านขอพรท่านเหมือนกันนะ แต่ในใจก็คิดว่า เอ้ย จะปิดตรงไหนดี เราก็เอามือเลย ขออธิษฐานไว้ ขอให้มือรับทรัพย์นะ นี่ดูสิ ทองพ่อเยอะมาก ใครที่สมหวังก็จะเอาทองมา ถวายพ่อขุนช้าง เราก็แปะมือเลยค่ะ ปิดทองที่มือท่าน ขอให้มือเราได้รับทรัพย์ทั้งสองข้าง แล้วก็ปิดทองที่ขา นอกจากพ่อขุนช้างแล้วที่นี่ก็ยังมีเสือมหาอำนาจนะ เสือนะเมตตา ที่ หลวงพ่อทวนน่ะท่านสร้างไว้ โอ้ญาติโยมก็จะมากันเพียบเลย ใครสำเร็จ ก็จะบอกจะพูดกันปากต่อปาก อันนี้ขอปิด หีบสมบัติด้วยนะ ขอให้เรามีบุญบารมีมีสมบัติมากมาย ก็อธิษฐานไปอันไหนที่เราคิดว่ามันดี แล้วก็บอกพ่อขุนช้างว่าขอให้เราประสบความสำเร็จนะ มีโชคมีลาภ มีบุญวาสนาที่จะได้ดูแลครอบครัว แปะขาด้วยค่ะ เลือกแปะเท้าท่าน เพราะว่าเราจะได้มีแรงเดินไปทำมาหากินนะคะ ที่วัดนี่ จะรับวันละ300คิวนะ โอ้โห เห็นจากรองเท้า รองเท้านั่นเขาเอาไว้แปะชื่อนะ ถ้ามาที่นี่ก็ต้องขอโชคขอลาภค่ะ นิดนึงติดไม้ติดมือกลับบ้าน วัดอยู่ในตัวเมือง ในตัวอำเภอเมืองสุพรรณเลยนะ นี่ ขอซะหน่อยเถอะมาแล้ว โอ้ย
85 58ทะเบียนรถเลยอ่ะ โอ้สาธุค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ สาธุ สาธุ
สาธุพระขุนช้าง